ทูน่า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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 2nat กับ 2nat เกมเมอร์และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน game Summoner War ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนมาเสิร์ฟเพื่อนๆโดยเฉพาะเลยนะครับ กับคอนเทนต์ใหม่ของ game ในการตีบอสใหม่เพื่อทำคะแนนให้ได้ของรางวัลเพื่อการเติบโตของ ไอ ดี กับโหมดวิหารแห่งความวิบัติ เดี๋ยวเราลองไปดูของรางวัลกันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนแรกก็คือถ้าเราทำแต้มหมดนี้ได้ถึง หนึ่ง ล้านคะแนน เราก็จะได้รางวัลในหน้านี้ไปก่อน ก็จะเป็นเพชรรวม สามร้อย กับชิ้นส่วนผลึกอีก แปดสิบ อัน ซึ่งไอ้ผลึกเนี่ยแหละครับ จะเป็นส่วนสำคัญในการรีอาร์ติแฟคให้ ไอ ดี เราเติบโตนั่นเอง แต่ก็นะ มันก็ยังต้องพึ่งดวงอยู่ดี ต่อไปเรามาดูในส่วนของรางวัลอันดับที่ผู้เล่นเริ่มต้นหรือผู้เล่นทั่วไป ถ้าทำได้ก็ควรจะทำนะครับ โดยเพื่อนๆควรจะทำให้อันดับมาอยู่ที่ หนึ่ง ดาวมิ้นเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะมันจะได้ในส่วนของหินขัดเกลาเพิ่มขึ้นมา
Okay.
แต่ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้ เราก็ทำเท่าที่ไหว ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับ และที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นว่าคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนก็เพราะเจ้าบอสตัวนี้มันจะเปลี่ยนธาตุทุกเดือนนะครับ และผมก็เข้าใจว่าของรอบนี้มันจะหมดสิ้นเดือน ตาท่าแว่ เมื่อวานผมได้ลองทำทีมลงดัน แล้วผมก็ได้เห็นว่าเวลาของมันเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ผมก็เลยรีบทำคลิปนี้ออกมาให้เพื่อนๆรับชมกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย โดยทีมนี้ผมเอามาจากช่อง เอฟ ทู พี Player เพื่อนๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องที่ดีมากๆเลย เรื่องของเรื่องเลยก็คือ เมื่อผมเห็นดันมากระแสทำทีมแต้มสูงๆ แทบทุกคนเลยนะครับ จะต้องมีมอนอย่างเจ้าแย้ไฟ หรือเจ้าเดลากรนั่นเอง ซึ่ง ไอ ดี ผมนั้นไม่มี และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจทำนะครับ ผมจึงรอไกด์พวกนี้นี่แหละ จนผมได้เห็นคลิปของช่อง เอฟ ทู พี Player แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาหามอนมาใช้ได้แบบเข้าถึงได้ง่ายจริงๆ ผมก็เลยอยากลองทำตามว่ามันทำได้จริงไหม แล้วก็ถือโอกาสทำเป็นคลิปภาษาไทย ให้เพื่อนๆชาวไทยชาว Summoner War เข้าใจกันง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย มอนของทีมนี้จะเป็นมอนที่สามารถหาง่ายเกือบทั้งหมดนะครับ จะดูยากสุดก็น่าจะเป็นแบ็กสมิธธาตุแสง ซึ่งผู้เล่นใหม่ๆอาจจะยังไม่มี แต่มันเป็นมอนที่ทาง game เคยแจกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทั่วไปที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะมีกัน ผมก็เลยคิดว่าทีมนี้ทุกคนสามารถทำตามกันได้ไม่ยากนัก แต่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่ผมได้ลองทำตามแล้ว เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าหัวใจหลักของดันนี้อาจจะไม่ได้อยู่แค่เรามีมอนครบหรือเปล่า ไม่ว่าจะทีมอะไรก็ตาม แต่ในส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้ ไอ ดี เราทำคะแนนได้ดีนั้น ก็จะอยู่ที่คุณภาพรูนและอาร์ติแฟกต์ของ ไอ ดี เรานี่เอง จุดนี้ผมไม่สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ มันก็แล้วแต่คุณภาพ ไอ ดี ของแต่ละคนเลย แล้วก็หลังจากที่ผมได้ลองลงดันนี้ประมาณ สามถึงสี่ รอบ มันก็จะได้แต้มแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะมาจาก wave ที่สอง บางตามอนผมบางเกินไป หรือไม่ก็ damage ไม่ถึงที่จะปิดบอสลงได้ ทำให้มอนของผมนั้นตายไปก่อนจะจบ wave นะครับ กับ wave ที่สาม ตัวทำ damage ของเราคือวาลม ซึ่ง ulti ของมันจะยิงสุ่ม สามถึงสี่ ครั้ง อันนี้ก็ต้องวัดดวงครับ ถ้าน้องยิงติดกันสี่ครั้งบ่อยๆ แต้มเราก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเอง ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ใช้กับรูนและอาร์ติแฟกต์ที่ผมใส่ ในส่วนของเพื่อนๆ ก็ทำเท่าที่ไหวกันเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆควร save rune และ save artifact ใน game ก่อนทำทีมนี้นะครับ พอเราทำเสร็จจนพอใจแล้ว เราค่อยโหลด rune กับ artifact เดิมกลับมา จะได้ไม่มีปัญหาปวดหัวทำ rune ใหม่กันในภายหลังนะครับ
Okay.
โดยทีมที่ใช้ใน wave แรกก็จะเป็นแฟมิแสง ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าโดยใช้เหรียญโบราณซื้อนะครับ ส่วนการอัพ skill ก็ใช้นักธนูเวทสามดาวมาอัพ skill ได้เลย ตัวที่สองคือดาซิมน้ำหรือคลาย ตัวที่สามอินุไฟ awake ขั้นสอง ตัวที่สี่เหมียวหมัดเมาธาตุน้ำ awake ขั้นสอง และตัวสุดท้ายก็จะเป็นเฮลฮาวไฟ โดยการเรียง speed ลำดับการออก turn ก็จะเป็นเฮลฮาวไฟออกตัวแรก แฟมิแสงออกตัวที่สอง คลายออกตัวที่สาม แมวออกตัวที่สี่ แล้วก็อินุไฟออกเป็นตัวที่ห้า ส่วนใน wave ที่สองก็จะเป็นก้าวหางไฟ จักไฟ บูมน้ำ แฟนทอมไฟ แล้วก็ไลลี่นะครับ ลำดับการออกก็ไลลี่ตัวแรก จักไฟตัวที่สอง แฟนทอมไฟตัวที่สาม บูมน้ำตัวที่สี่ แล้วก็ก้าวหางไฟตัวที่ห้า ส่วน wave ที่สามจะเป็นทีม เพนกวินลม พลีทไฟ แบ็กสมิธแสง วาเคลลี่ลม และโฮมุนหญิงธาตุมืด ลำดับการออกก็พีทไฟตัวแรก แบ็กสมิธแสงตัวที่สอง วาลมตัวที่สาม ส่วนเพนกวินลมกับโฮมุนธาตุมืด ตัวไหนออกก่อนออกหลังก็ได้ครับ ต่อไปผมจะแปะรูนและ artifact ของ ไอ ดี ผมไว้ เพื่อนๆก็สามารถหยุดคลิปไว้แล้วเอาไปลอกเป็นแนวทางได้นะครับ ถ้ารูนกับ artifact เพื่อนๆดีกว่าผมก็ใส่กันให้เต็มที่ไปเลยนะ โดยรูนตัว damage ก็จะเป็นรูนอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำแล้วให้ค่าสูงๆ ถ้าให้แนะนำก็เป็นพวกรูนโทสะหรือรูนพิฆาต ส่วน artifact ทุกตัวที่เป็นตัว damage นะครับ ควรจะใส่เป็นตีธาตุมืดกับคิ skill ต่างๆก็ได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรอบที่ผมลงจริงๆกัน ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะผมตัดมาจากใน stream ของผมเอง ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ 2nat กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ